โรคจิต บ้าบอจริง
แม้ของเออหนูเดินไปดูไอ้นี่ไงหนูเดินไปดูเค้กของหนู
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่มีใครเขาได้อิจฉาใครเหมือนตัวเอง
กิน วันนี้มาที่ไหนนะมาวันนี้เรามาที่ไหนต่อ
วันนี้ที่ร้านเดิมค่ะชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเดิม ชาบูอินดี้
ใช่ค่ะ
ชาบูอินดี้เป็นแบบบุฟเฟ่
ใช่วัน
อย่างพวกเรานี่ต้องกินบุฟเฟ่ถึงจะคุ้ม
สาย สายมูสายบุก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปไอ
สายกินสายกิน
อ๋อ
ไอได้ไม่เป็นไรน้องเอไอเลยลูกไอเลย ชาบูอินดี้ ให้ดูบรรยากาศ ก็เลยถ่าย
วันนี้เขาเรียก reunion กลับมาหากันอีกรอบแล้ว เราคิดถึงกันเราก็จะมาหากัน
นี่ ใช่พวกเราคือสายกิน
ใช่ค่ะ
สายกินสายบันเทิง
ใช่ค่ะ
ลุย
ใช่
ลุยลุยลุย
ไป
ลุยลุยลุย
มาค่ะ อาหารเที่ยงแบบนี้
น้ำจิ้ม
นะน้ำจิ้มค่ะ
จิ้ม
ที่นี่จะมีน้ำจิ้มสองแบบนะคะ ใช่
ขอโทษนะคะ
ไปได้เลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองกันเอง
เรื่องธรรมดาค่ะเรื่องการไอ
เรื่องปกติ I love you ก็เรื่องปกติ
I love you
เราจะกิน
I love you
มีกุ้ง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 
ปรุงไหมคะ
ไว้กุ้ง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 
พี่เอ๋ปรุงไหม
กุ้ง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 
เดี๋ยว พี่ค่อยกินทีหลัง
ที่ขาดไม่ได้เลยคือหมูสามชั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
หมูสามชั้น
เพิ่มไขมันในตับ
ไขมันใน
นี่
ในเรื่อง
น้ำซุปก็จะมีทั้งหมด5แบบแต่เราก็จะกินไม่กี่แบบเราก็จะกินต้มยำกิน
เรากินแค่สองแบบ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เสร็จแล้วหนูก็เอาจานใหญ่ออกได้เนาะลูกเนาะ
ใช่จ้ะเพราะว่าจะได้ไม่เกะกะ
อืม
ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องขิงเป็นล่ามให้หน่อยสิ
สุกี้ยากิค่ะอันเนี้ย
ฮะ
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ไงคะสุกี้ไงคะ
เหรอ
ใช่
บุฟเฟ่สุกี้เหรอ
ทับทับทับศัพท์ไปเลย
ใช่ค่ะ ภาษากลาง
ภาษากลางใช่ไหม
ภาษาภาษาแบบไอ้นี่เลยของ
ภาษาปากีสใช่ไหม
นี่ขิงใส่ผักเลย
ใช่
มาค่ะทานด้วยกันทานด้วยกันค่ะ
จะบอกว่าวันนี้เป็น
หิวมาก
ใช่
เพราะว่าแม่ไม่ได้กินข้าวเช้าวันนี้
เหมือนกันค่ะ เหมือนประมาณว่าเหมือนเตรียมล้างท้องมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้เลยอะ
ตอน คือตอนแรกจะกินหมูกระทะใช่ไหมแต่นี่มันทนไม่ไหวไงมันหิวไง
ก็เลยเปลี่ยนไปใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ๋เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนี้ไม่แน่ตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกหมูกระทะอีก
เขาเรียกทนความคิดถึงไม่ไหวหรือเปล่า
ใช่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 
คุณเอกก็โทรแบบนี่มาเลยอะค่ะ request มาถึงปุ๊บ
ความคิดถึงกำลังเดินทาง
อืม
สุริพรบอกว่า คุณเอกคะยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
ฉันก็บอกว่าสุรีพรคุณต้องรีบแล้วค่ะ สุรีพรคุณต้องรีบแล้วนะคะ
request มานี่แบบว่าขึ้นทางด่วนมาอย่างไว
เดี๋ยว เอได้กินข้าวเช้าไหม
ไม่ได้กินเอ๋มาซื้อหมูกินจ้ะตอนเช้า
ไม่ได้กินเหมือนกันใช่ไหม ไม่ได้กินเหมือนกัน เด้อค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน นี่ค่ะ
อันนี้แหละ
พวกเราไม่มีอะไรเจอกันก็มีแต่เรื่องกิน
ใช่ค่ะกินเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
เจอกันก็มีแต่เรื่องกิน กุ้งผัก กินผักก็ต้องใส่ช่องไอ้น้ำใสเนาะ คุณแม่ลืม อุ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
เรา
เราเอาโอ๊ยคุณได้
เรา
ไม่เป็นไรค่ะ เขาชินแล้วแหละกับความซุ่มซ่ามของลูกเรา เป็นอย่างค่ะ
โอย
ตับค่ะตับใส่แล้ว
โอย
น้ำซุปจะได้หวานตับ
หย่อนค่ะหย่อน ที่นี่ของ259 บาทนี่ถือว่าคุ้ม
เท่าไหร่นะลูก
คุ้มมากสองเซตละ
259ค่ะ
259
เนาะ
ใช่
เป็นหัวที่เป็นหัว
ใช่คิดเป็นหัว
โอเค Let's go นี่อยู่เมืองนอกบางนาไม่มีนะ อาหารถูกๆแบบนี้ไม่มีนะ
อือฮึ
อาหารบ้านเราอร่อยที่สุดค่ะ
อ้าวเรื่องจริงแม่ไปญี่ปุ่นอ่ะ อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือวันกลับอ่ะ ขากลับก่อนจะขึ้นเครื่องอ่ะ ชามหนึ่ง350คีบได้สามคำ แล้วก็ไม่อร่อยด้วย <laughs> คือเครื่องเขาไม่ครบไง เนี่ยสิ่งที่โปรดปรานที่สุดคือ หมูสามชั้น
สามชั้น
<laughs> ชอบ
อืม
แล้วก็เห็ดนี่ชอบเห็ด
มา
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเห็ด
เลย
ของโปรดใช่ไหมคะ
นี่เห็ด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 
ชอบขึ้นช่าย
เห็ด
อะไรคือชอบขึ้นช่าย
ถ้าฝนไม่ตกก็ต่อไอ้นั่นได้นะ หมูกระทะได้เด้อ เดี๋ยวเราหยุด4 วันก็เราก็ไปลดน้ำหนักเอา เพราะว่าเราไม่ไปไหน
น้ำหนักเหลือ น้ำหนักเหลือแบบ
ยั่วยั่ว
เหลือหรือขึ้นคะ
เออ
คือลงค่ะ
จริงเหรอขิง
คุณ
จริงค่ะ
เธอ
ต้องพูดคุณ
เธอจะมา
เหลือ
ต้องพูดให้ต้อง
มุสานะ
ไม่มุค่ะ
เธอท้ากับพี่หนุ่มแม่กองไว้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานผู้บ่าวถามหาอยู่นะ
เอาบอก
ตอนที่แม่ไลฟ์สดอ่ะ
คนไหนคะ
เออเขาที่ไปทานข้าวด้วยกันกับแม่ใบไง
อ๋อพี่หนุ่มมาเหรอ พี่หนุ่มมาเหรอหรือว่าไงหรือว่าอีพี่คนนั้น
ใช่เขาถามหาฝากคิดถึงน้องขิงด้วยเด้อ
บอกเหลือ90.2 แล้วบอกมา2 โลกว่า
เออ
90.2หรือว่า 80.2
ฮ่าฮ่า 9 90 90.2
เขา ก็เลยถามว่าผู้บ่าวถามว่าจุดน่ะมันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังไง ถ้าจุดอยู่ข้างหน้าก็คือลงแค่หลักขีดใช่ไหมลงแค่หลักกรรมใช่ไหม เฮ้ย
ยังไม่จบแล้วเป็นประเด็นอยู่
อืม
ผู้บ่าวก็ได้ เอาลงไหม
เอาเลยเลยพี่
อันนี้ก็คือดอลลี่
ค่ะ
แต่จริง ๆ มันก็ไม่ใช่ดอลลี่ใต้น้ำทะเลลึกหรอกค่ะท่านผู้ชมมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรปลาสวายเวียดนาม
อ๋อ
นี่เหรอคะอ๋อภาษา
เออคือของปลาสวายเวียดนาม ถ้าดอลลี่เข้ามาราคานี้ก็เจ๊งละลูกเจออย่างพวกเรากิน
ชอบนะ ชอบนะชอบเนาะ
ถ้าให้อร่อยนะขิงทำข้าวต้ม
อืมใช่ค่ะ
ข้าวต้มปลาดอลลี่ อร่อยมาก
มันจะหวานมากเนาะ
ใช่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
โอ้โห นี่เลย
ว้าว ท้องปลาแซลมอนโอ้ที่นี่สดค่ะ โฆษณาร้านให้เขาด้วย ร้านชาบูอินดี้มีหลายสาขา
ที่นี่น่ะ ใช่ ไม่ต่ำกว่า10 จานค่ะพุงปลาแซลมอน
แน่นอนที่สุดเรา
ไม่รู้ว่ากิน
โฆษณาร้านให้แล้วนะคะน้อง
กินแค่สามชั้นกับ
ไม่รู้ว่ากินหรือยัด
พุงปลาแซลมอนนี่ก็คุ้มแล้วหัว200กว่าบาทหาที่ไหนไม่มีหรอกทำเองกินในบ้านยังไม่ได้เลย
อืม
นี่ เพราะว่ามีของทะเลก็เลยต้องเอาเป็นน้ำต้มยำ อันนี้ ผัก
นี่ค่ะ
อันนี้ ผักบัวค่ะผักบัว เอ้าภาษาไทยก็เรียกว่าต้นหอมไงภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าผักบัวต้นหอม
อืม อืม
แล้วก็ ไอ้เนี่ยก็คือ กวางตุ้งไต้หวันใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบมากอันเนี้ยหวาน
จัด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 
มานะคะตอนเที่ยงมา
มาเด้อ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง แต่ยังไม่ได้อัพโหลดตอนนี้หรอกอัพโหลดวันหยุดยั่วๆนั่นแหละ
อืม
กุ้งค่ะ
คนดูจะได้ออกนอกบ้านมากิน
กุ้งค่ะกุ้งนะคะยั่วๆค่ะ
ยั่วยั่ว แกะเป็นหรือเปล่าแกะเป็นไหม
ไม่เป็นไรหนูเสียดายหนูกินทั้งตัว
โอเค กินทั้งเปลือกหอยก็กินทั้งเปลือกใช่ไหม
อืม
บะแมนเด้อจ้า
อืม
อืมตับอร่อยมากเลย
อืม
หวานอะ อืม
อืมท้องปลาสุกแล้วลูกเอานี่ตักก็ได้
อืม รับรองถ้าใครแบบเห็นตอนนี้จะต้องแบบ
อืม ยั่วๆไว้วันหยุดไงวันหยุดจะได้ออกนอกบ้านมากินกันมากุ้งหาจานเปล่ามาใส่ดีไหมลูกมันสุกมากไปแล้วมันจะแข็ง
ใช่ ไม่เดี๋ยวเนี่ยค่ะ
อันนี้นะใส่อันนี้นะ
เพราะเรามีมือแกะ
อ่ะเนี่ยค่ะ
มีมือแกะ
เอาตากไว้ก่อนเดี๋ยวมันร้อนไอ้สักครู่
อืมใช่
เสียดายกินทั้งตัว
มันจะได้ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
พักความร้อน
ลูกสาวชื่อลูกเอนะเห็นหน้าตาสวยๆแต่น้องเขาเป็นคนประหยัด อยู่แบบพอเพียงกินอะไรต้องคุ้มเวลากินกุ้งเนี่ยค่ะเขากินทั้งตัวทั้งเปลือก ดูนะคะดูนะคะนี่เขากินก็ไปได้ยังไงกินทั้งเปลือก
มันจะอร่อยมันๆค่ะ
เห็นหน้าสวยๆเห็นหน้าสวยๆนี่กินกุ้งทั้งเปลือกค่ะ ไม่ต้องประหยัดมากขนาดนั้นก็ได้
อร่อยหนูชอบ
วิแต่น้ำจิ้มเขา work มากอ่ะน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้องน้ำจิ้มอร่อยอร่อย อร่อยทั้งสองแบบเลยอ่ะ แซ่บหลายเนาะ แซ่บแซ่บ
ร้อนค่ะ
อืม
เรามาทีไรนี่เหมือนจะมาเปิดร้านให้เขาทุกทีเลยนะเหมือนมาเปิดบิลให้เขาทุกทีอะ
ใช่เรามาโต๊ะแรกเรามาโต๊ะแรก แล้วก็จะหมานทั้งวันหรือเปล่า
เพราะเราเป็นคนกินเก่งเรียกแขก
ใช่ใช่
ก็คือคนมาเปิดบิลก็สามคนไง
อืม
อืม
อือหือ
ช่วยลดอันนี้ลงหน่อย
รถไฟ
อันนี้เหรอ
ลบลบลบ
ทำเป็นว่าไม่ใช่เตาถ่านนะ
ได้ไหม
ลงอีกนิดนึงอ่ะโอเค
โอเคนะ
เอาพอคุณรุดไม่งั้นมันร้อนเกินไป
อือหือ
อันนี้คืออะไรนะอันนี้คือแมงกะพรุนค่ะ
สุดท้าย
อือหือ
อ่า
อืม ขอทิชชู่หน่อยค่ะขิงพี่ไอตลอดเลยอ่ะ
คนกินอย่าไอแล้วไม่เป็นไรลูกไม่มีปัญหาไอไปเลย
ขอโทษนะ
อย่างนี้แหละถ้าเป็นลองโควิดมันจะอย่างนี้นะเป็นเดือนนะลูก
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เรื่องปกติ กว่าจะหายเป็นเดือนทรมาน วิธีการนะคือที่เคยผ่านมานะขิง กินไอเนี่ยพี่กินกล้วยดิบหายไว
ไปเซโต๊ะอื่นบ้างเลย
อะไรมันมีฉากกั้น โซนของเรานี่คือโซน VIP
ของแม่ตุ้ยนี่คือธรรมดาแต่แม่ตุ้ยก็กินไอ้นี่ใช่ไหม กินกล้วยดิบเนาะ
ก็ที่นี่ไงก็ที่แม่เป็นไงตอนต้นปีอะที่แม่กินกล้วยดิบอะ
อืม อืม
กล้วยดิบแล้วก็ฝานบางๆแล้วกินกับเกลือ2 วันหายเต็มที่แต่ส่วนใหญ่จะหายเลย หายภายในคืนนั้นเลย
ตอนแรกเหมือนหนูดีขึ้นแล้วนะทำไมทำไมมันกลับมาไออีกแล้วไม่รู้
เป็นเรื่องธรรมดาคุณ บางทีมันมากินน้ำเย็นนู่นนี่นั่นก็เอ็น
นอนแอร์ป่ะ
นอนแอร์
แต่แม่ไม่กินน้ำเย็นเลยนะตั้งแต่เป็นโควิดอะแม่ไม่กินเลย
เอ๋ขาดน้ำเย็นไม่ได้เลย
คือพยายามไม่กินของเย็นอะ
พี่กินนะแต่น้ำเย็นไง
เหมือนกัน แต่ว่าบางทีขี้เกียจลงมาก็ มีอะไรก็กิน
ถ้ากินน้ำอุณหภูมิห้องน่ะเหมือนกับไม่อิ่มมันเหมือนไม่อิ่มนะแม่ตุ้ย
โดยทั่วๆไปก็ กินน้ำอุณหภูมิห้อง ทั่วไป แต่ก็ค่อนข้างให้มันอุ่นเล็กน้อย
เนี่ยที่หายช้าก็เป็นอย่างนี้แหละเอ๋
อืม
ต้อง
วันหยุดยาวพากันไปไหนกัน
ไปไหนทำงานบ้าน
เนี่ย
อืม
งานบ้านก็หมดวันแล้ว
เดี๋ยวลองถามเอ๋ลองถามน้าก่อนว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่า
ต่างจังหวัดใช่ไหมสาวเอ๋อะ
ใช่ค่ะ
ตามไม่สุด
ลองดูก่อน ถ้าท่านน้าไปก็อาศัยแล้วท่านน้าคือสามีน่าจะไม่ไปไปตอนปีใหม่ทีเดียว
อ้าวมีสามีแล้วเหรอ
อ๋อยังไม่มีค่ะ
อ๋อไม่น่า
รูมเมทค่ะคุณแม่ roommate ค่ะ
อืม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 
<coughs> roommate ของหนู
คุณพลาดแล้วคุณเอ๋
พลาดละค่ะ
ถ่ายไม่ออกละ
อืม
เมื่อกี้นะคะขอ delete ออกก่อนนะคะ
จบข่าว
โสดค่ะโสดโสดมากค่ะ
มันบันทึกลงไปในนั้นแล้ว
โหดร้าย
โสดมากค่ะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆแค่กินเห็ดก็คุ้มแล้วราคาเนี้ยนะ สำหรับคนชอบกินเห็ดเด้อ แล้วก็ซดน้ำต้มยำนะลูกนะเนี่ย
แม่ตักปลาฝั่งนี้ให้หมดเลยก็ได้เดี๋ยวจะได้เอานี้ลงเลยฝั่งนี้
หายหวัดหืม ฝั่งไหนลูก
ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวหนูจะได้เอาของใหม่
อ่ะหนูตักด้วยสิอ่ะมันมีไอ้แซลมอนด้วยอ่ะแล้วแม่ขอหมูอ่ะ
แม่เอาไปเลยโอเค
อ่ะหนูตักจะได้หมด
เดี๋ยวจะได้เอา
เติมน้ำไหม จะได้เอาผักลง
ขิงขิงเอาปลาแซลมอนไหมเธอ
เอา
อ่ะ
เอาได้หมด
อ่ะอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
ใช่ไม่ต้องไปไกลด้วย
ไปทำเองที่บ้านก็ไม่ได้หรอกราคานี้อย่าทำเลยล้างถ้วยล้างชามอีกเนาะ
ขี้เกียจ เดี๋ยวยิ่งอยู่สองคนยิ่งคุ้ม
อยู่สองคนอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
อ้าวลืม อยู่กับน้องสาวค่ะพอดีว่า
ขิงพลาดอีกแล้ว
มีน้องสาวแล้วเขาชอบกินไงคะ หนูก็เลยต้องอุ้ยตายแม่
เห็นไหม คนโกหกไม่เนียนนี่มีพิรุธเด้อ
น้องสาวค่ะน้องสาวน่ะอยากกินนู่นอยากกินนี่ตลอดเลยอ่ะ
อืม
อื
จริงป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ม
พี่สาวท้องน้องติดกันท้องติดกัน
อื ม
อืม
เธอพลาดแล้วอะค่ะ
หลังไม่หน่อยไหม
พลาดแล้วค่ะแก
เดี๋ยวใส่กุ้งให้นะจ๊ะเดี๋ยวใส่กุ้งให้
กินเปลือกเนี่ยนะ
ฉันกลัวกระเด็นใส่แม่ตรีวะทีนี้
ระวังระวังลวกปากด้วยเวลากินหมูเด้งอ่ะ ถ้ามากับผู้บ่าวนี่หมดราคาเลยนะ
เขาต้องรับเราให้ได้เลยจังหวะนี้
อืม ถ้าของร้อนลวกปากอยู่กับผู้บ่าวทำยังไงอะ สมัยเป็นสาวๆกันอะ
ต้องเหนียม
เงียมแบบหน้าแดงน้ำตาแบบคลอใช่ไหม
เหนียมอาย หน้าแดง
ต้องแบบกินแล้วเหมือนแบบไม่อิ่มอ่ะ
อืม
อืม
จริงๆเออ
กินแบบผู้ดีกินน่ะต้องกินแบบไม่กินเมียนน่ะ
เออใช่คือแบบ
ไม่อร่อย
คิดใช่
เอ้ยเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการกินกับผู้บ่าวนี่เราโสดกันนี่
แล้วก็เขามาจีบเรานะอืม
ไม่เขา ก็ไม่มีเอาแค่เดทเฉยๆ
อืม
จ้า
อ่ะ แค่ไปเดทเฉย
ถ้า ไปกินข้าวกับผู้บ่าวเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรเลยนะพี่จะบอกให้
เพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อืมเพราะเวลาเราอ้าปากเนี่ยเวลาดูดเส้นอ่ะฟลุปแล้วผู้ชายมันจะจินตนาการใช่ไหมว่าเวลาดูดไงอืมเวลาดูดเส้นแล้วก็ขนมจีนอีกมันเนาะมันกระเด็นกระดอนอ่ะ
ๆเดี๋ยวเปื้อนเสื้อ อ๋อ
อย่าออกเดทกับผู้บ่าวเด้อ
บางทีบททดสอบของความรักมันก็ต้องเอาแบบนี้แหละ
อื ม
<laughs> ดูว่าเขาโอเคกับเราจริงไหม
ใช่ไหม
ใช่
ยั่วๆน้ำลาย อือหือ
ขอบคุณ